รถบัสด้วยมือเปล่า
ได้นะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าชาวเน็ตเขาชื่นชมตำรวจนะคะ ที่รถบัสเขาไหลก็เลยแหมช่วยเหลือเด็กๆลงจากรถได้อย่างปลอดภัยแบบนี้ค่ะ เนี่ยพยายามดันรถไม่ให้มันไหลต่อเนื่องจนกว่าเด็กจะลงให้ครบทุกคนน่ะนะคะ
โอ้
หยุดรถด้วยมือเปล่าจ้า เกิดขึ้นที่วิเศษชัยชาญอ่างทองนะคะ คลิปนี้ลง TikTok ของสภ.วิเศษชัยชาญเอามาโพสต์ไว้เองค่ะ เขียนว่าเกิดเหตุไม่คาดคิด รถบัสไหล ดูแลดุจญาติมิตรปลอดภัยใส่ใจประชาชนค่ะ ถ้าไปอ่านคอมเมนต์เขาก็ชมมานะ บอกว่าตำรวจพลังเยอะจังค่ะ คุณตำรวจทรงพลังมากเลยป๋าป่ารถเมล์นะซุปเปอร์แมนตัวปลอมมาแน่เลย นี่ ชื่นชมครับ เยี่ยมเลยครับ แบบนี้ชาวบ้านอุ่นใจครับ อืมเสียงชื่นชมนะคะ
อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง